เคยเป็นไหมครับ เรากราบพระเหมือนกัน ขอพรเหมือนกัน บูชาพระเครื่ององค์เดียวกัน ทำบุญวัดเดียวกัน แต่ทำไมบางคนดูรวยขึ้นเรื่อยๆ มีบ้าน มีรถ มีโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิต ในขณะที่บางคนยังฝืดเคืองเหมือนเดิม วันนี้ผมอยากชวนคุณมามองลึกไปกว่าคำว่า ความเชื่อ เพราะในทางพุทธศาสนา พรไม่ใช่แค่สิ่งที่ขอแล้วจะได้ แต่เป็นสิ่งที่เราต้องลงมือสร้างด้วยตัวเอง หลายคนเริ่มเชื่อในพระ เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็เพราะอยากได้บางสิ่งบางอย่าง อยากมีโชค อยากได้เงิน อยากได้งาน หรือได้ความรัก ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดเลยครับ แต่ต้องเข้าใจว่า ความเชื่อเพียงอย่างเดียวไม่ได้ให้เกิดผลเสมอไป เหมือนกับการจุดไฟ แต่ไม่ใส่ฟืน ไฟก็ย่อมดับไปในไม่ช้า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในอภัยราชกุมารสูตร ว่าการทำความดี การขอพร หรือการหวังผลจากบุญ ต้องประกอบด้วยเหตุและปัจจัย ไม่ใช่แค่เชื่อ แต่ต้องลงมือทำด้วย ถูกทาง ถูกวิธี ลองดูตัวอย่างง่ายๆ คุณเอบูชาหลวงพ่อโสธรทุกวัน ขยันทำงานไม่หยุดเรียนรู้ ทำบุญด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ส่วนคุณบีก็ไหว้พระเหมือนกัน แต่หลังจากนั้นก็นอนดูซีรีส์ทั้งวัน ไม่คิดจะพัฒนาตัวเอง ไม่ลองอะไรใหม่ๆ คุณคิดว่าใครมีโอกาสรวยมากกว่ากัน บางคนก็อาจพูดว่า เขาโชคดีเพราะบุญเก่าชาติที่แล้วเยอะ ก็ใช่นะครับ บุญเก่ามีผลจริง เหมือนคนที่เกิดมามีต้นทุนชีวิตดี แต่ต่อให้มีบุญเก่า ถ้าไม่รู้จักรักษา ไม่เติมบุญใหม่ ชีวิตก็อาจค่อยๆดิ่งลงได้เหมือนกัน ในทางกลับกัน คนที่ไม่มีบุญเก่าเลย ก็ใช่ว่าจะไม่มีโอกาส เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่า กรรมปัจจุบันมีอิทธิพลมากที่สุด ถ้าคุณเริ่มทำดีในตอนนี้ เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองวันนี้ ผลดีจะค่อยๆตามมาแน่นอน ดูอย่างพระองคุลิมานสิครับ ครั้งหนึ่งเคยฆ่าคนมันนับไม่ถ้วน แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นพระอรหันต์เพราะตั้งใจเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างจริงใจ ถ้าเขายังเปลี่ยนได้ เราก็เปลี่ยนได้เช่นกันคำว่าทำบุญ หลายคนเข้าใจว่า คือแค่ใส่บาตรหรือถวายสังฆทาน แต่จริงๆ แล้ว บุญคือการกระทำที่ทำให้จิตใจเราผ่องใส ซึ่งมี3ทางหลักๆ คือ ทานมัย การให้ ศีลมัย การรักษาศีล ภาวนามัย การฝึกใจให้สงบ มีสติ ถ้าเราทำบุญด้วยความเข้าใจ ให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ ไม่หวังผลเกินควร รักษาศีลด้วยความสมัครใจ และฝึกเจริญสติในชีวิตประจำวัน สิ่งเหล่านี้จะเป็นเหมือนทุนบุญที่ค่อยๆ หนุนให้ชีวิตเราดีขึ้นในระยะยาว อาจจะไม่ได้รวยในวันพรุ่งนี้ แต่รวยอย่างมั่นคงและมีความสุขมากขึ้นแน่นอน เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่เชื่อเหมือนกัน แต่ลงมือทำต่างกัน ผลลัพธ์ย่อมไม่เหมือนกัน คนที่ประสบความสำเร็จจากความศรัทธา ไม่ใช่แค่เชื่อเฉยๆ แต่เขาใช้ศรัทธาเป็นพลังในการลงมือทำ ส่วนใครที่ยังเชื่ออยู่ แต่ไม่เริ่มทำอะไรเลย ก็เหมือนมีรถ มีน้ำมัน แต่ไม่ยอมขับออกไปจากบ้าน อย่ารอให้พระช่วยเพียงอย่างเดียวครับ เพราะพระแท้ในทางพุทธ คือพระที่อยู่ในใจเรา และพรที่ดีที่สุดก็คือการเป็นคนดี ขยัน และมีวินัยอย่างต่อเนื่อง จำสูตรนี้ไว้ให้ดีนะครับ ศรัทธา บวกความพยายาม บวกความเข้าใจ เท่ากับความสำเร็จ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้ว คุณเริ่มเข้าใจว่า แค่เชื่ออย่างเดียวไม่พอ ขอให้คลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจ ให้คุณเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่างในวันนี้ หากคุณชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเมตตาเสริมโชค และแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก หรือคนที่ยังสงสัยเหมือนคุณ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับอีกหนึ่งความเชื่อที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้